ลูกค้าบางคนอาจจะสงสัยนะคะว่า e-power ต่างจาก Hybrid ยังไง
Eaksaha รีวิว
สวัสดีค่ะ สาวนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายนิสสันเอกสหกรุ๊ปสาขาหัวทะเลนะคะ วันนี้สาวจะพาลูกค้ามาทำความรู้จักกับรถยนต์นิสสันที่ประหยัดที่สุดณตอนนี้นะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปทำความรู้จักสาวขอให้ลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ นี่เลยค่ะ รถยนต์ที่สาวจะพาลูกค้ามาทำความรู้จัก รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Nissan Kicks e-Power ค่ะตัวนี้จะเป็นรุ่น E นะคะ คือรุ่นเริ่มต้น ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 779,900 บาทค่ะเดี๋ยวสาวจะพามาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้ารุ่นนี้นะคะก็จะเป็นไฟหน้าแบบ LED ส่วนกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำมาพร้อมกับโครเมียมรอบข้างค่ะขนาดของล้อนะคะ
Wow.
ล้อจะอยู่ที่ขอบ 17 นะคะ 205/15 R17 ค่ะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ สามารถทำให้ผู้ขับขี่บนท้องถนนมองเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นแบบ LED เนาะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะลูกค้าบางคนอาจจะสงสัยนะคะว่า e-power ต่างจาก Hybrid ยังไง e-power นะคะก็คือรถที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100% ค่ะ โดยที่ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เลย ส่วนไฮบริดนะคะจะขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวสาวพาเข้าไปชมด้านในนะคะว่าด้านในมีอะไรบ้าง และนี่นะคะก็คือภายในของ Nissan Kicks ตัวเริ่มต้นนะคะ ตัวนี้ก็จะall black ทั้งหมด คือดำทั้งหมดนะคะจะมีด้ายเทาเข้ามาเสริมนิดหน่อย ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดการขับขี่เนาะตัวนี้ก็จะสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้นะคะ ก็จะมีขับขี่แบบ normal eco แล้วก็ sport ค่ะส่วนพวงมาลัยก็จะมาพร้อมกับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ จะมี cruise control ส่วนเครื่องเสียงนะคะ
Wow.
รุ่นนี้ก็จะมีลำโพงด้วยกันทั้งหมด 4 จุดนะคะ 4 ตำแหน่ง มีแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ ส่วนเบาะด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็จะสามารถเลือกปรับพับได้ 40-60 นะคะ ในกรณีที่เราต้องการใช้พื้นที่ในการวางของเราก็สามารถพับเบาะได้ เราไม่จำเป็นต้องพับหมดนะคะ พับแค่นี้ก็ได้ค่ะ แล้วตรงนั้นเอาไว้ให้ผู้โดยสารตอนหลังนั่งอีกก็ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Kicks e-Power รุ่นเริ่มต้นที่สาวพาเดินชม ครั้งหน้านะคะ สาวจะพาลูกค้ามาดูการขับขี่ของตัว Kicks e-Power นะคะ ว่าขับขี่ยังไงบ้าง มีโหมดการขับขี่แบบไหนบ้าง เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันค่ะ แต่ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 044-049-830 ค่ะ แล้วมาพบกันนะคะที่นิสสันเอกสหกรุ๊ปสาขาหัวทะเลค่ะ